สวัสดีค่ะ พบกับช่องยู่ยี่มิวสิกจ้ะเนาะ <laughs> วันนี้คือเก่าคนเก่าจ้ะ ยู่ยี่มิวสิก วันนี้ยี่จะมาร้องเพลงให้ฟังเนาะ ร้องเพลงอะไรเนาะ ร้องเพลงสดนะเนาะ ร้องสดโดยไม่ต้องมีดนตรีเนาะ วันนี้จะมาร้องเพลงอะไร ไมค์ยังอยู่นะจ๊ะเนาะ ไมค์ก็ยังอยู่ <laughs> ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามที่ติดตามในช่องยู่ยี่มิวสิกนะจ๊ะเพื่อนๆ ขอบคุณจากใจอีหลีจ้ะ วันนี้ยี่จะมาร้องเพลงอะไรเนาะ คิดถึงเพื่อนๆทุกคนเนาะ ก็จะมาร้องเพลงฝากความคิดถึงนะจ๊ะเนาะ ของใครก็ไม่รู้นะจ๊ะเนาะ หาคาราโอเกะไม่เจอก็เลยต้องมาร้องสดจ้ะ มาฟังกันเลยจ้ะเพื่อนๆ เพี้ยนนิดนึงนะจ๊ะเนาะ <laughs> เพราะมันไม่มีอะไรควบคุมนะ ฝากความคิดถึงนี้ไปถึงเธอได้ไหม เมื่อยามไกลส่งใจไปหา บอกให้รู้ว่าอยู่ที่ไหนไกลตา ทุกเวลาฉันเฝ้าคะนึง หอบเอาความรักเต็มๆนี้คอยติดตาม ถามใจเธอว่ายังคิดถึงฉันบ้างไหม ในใจของเธอสักครึ่ง ยังจะซึ้งเหมือนเดิมหรือเปล่า กดเบอร์โทร โทรหากันบ้าง สักวันละครั้ง ก็ได้ให้ใจคลายเหงา อย่าห่างนานไป อย่าปล่อยหัวใจบางเบา ดอกรักจะเฉา ความเศร้าจะเข้ามาเยือน ฝากความคิดถึงถึงกันทุกวันเถิดนา เมื่อไกลตา อย่าแปรแช่เชือน ส่งความรักลอยมาเป็นเพื่อน ขอย้ำเตือนไม่เลือนรักเลย ร้องสดก็จะประมาณนี้จ้ะเนาะ เสียงก็จะสวิงนิดนึงนะ เพราะว่ายู่ร้องสดเนาะ ไม่มีตัวช่วยอะไร เวลายู่ร้องสดยู่ก็จะร้องแบบนี้นะเพื่อนๆ ร้องเข้ามาก็มีเสียงเฟซบุ๊กเตือนมาตึ้ง อ๋อ ไม่ใช่เสียงเฟซบุ๊ก หนูพูดผิด เสียงไลน์เนาะ <laughs> เสียงไลน์ดังตึ้งมา ยู่ต้องขอโทษขออภัยเนาะ จักไผไลน์มา ยู่ก็ไม่รู้เนาะ เดี๋ยวค่อยไปอ่านอีกทีนึง มันไม่แจ้งเตือนกันเนาะ จ้า สำหรับวันนี้ยี่ขอจบคลิปการร้องเพลงสด ฝากความคิดถึง เสียงก็จะสั่นๆนิดนึงก็ช่างหัวมันเถอะเนาะ <laughs> จ้า สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ถึงพบกับยู่ยี่มิวสิกใหม่เนาะ พ้อกันเพลงต่อไปจ้า